อะไรเนาะ
เดียวนี่นะ
โอ้ทอง ว้าว ได้ทอง ว้าย ไหนดูสิดูสิดูสิทองยี่ลี
เป็นอย่างเนาะ
ได้ทองเหรอ ว้าว
ได้มันมา
ว้าว พี่น้อง โอ้ยของยาตุ๊ก เลยค่ะแกะเลย กิจกรรมจับสลากของเราก็จับเสร็จแล้วเราจะเอาสลาก
แกะเลยค่ะ
ลูกมีดก็ได้
มาแกะ
แกะเลยค่ะ
รวมกันนะคะว่าใครได้อะไรบ้าง
โอ้ตาย
มูลค่าของสลากอยู่ที่
สวย
ว้าวไหนดูสิของแม่น้อย ว้าวสวยจังเลย สวยจังเลยถูกใจไหมคะ
ก็สวย
โอ้แม่มากก็ได้กระเป๋า
สวยจังเลย
เต๋าได้อะไร
ส
เต๋าได้ขนม
ดีจัง
ย่าแต๋วแกะแม่ ย่าแต๋วแกะให้ย่าตุ๊กนะแม่ เดี๋ยวได้ของย่าตุ๊กแล้วเอาแกะให้ย่าตุ๊กก่อน อันนี้ของพ่อกังนะคะ ไหนน้องเปียวน้องเปียวน้องเปียวน่ะน้องเปียวได้เป่าผมของย่าตุ๊กนั่นน่ะ ของย่าตุ๊กนั่นน่ะได้เป่าผม
ไม่ผู้ใดได้ของพ่อกัน
ย่าตุ๊กได้นี่แหละ
แม่กำลังเปิด
ย่าตุ๊กกำลังรุ่นย่าแต๋วกำลังรุ่นอยู่นี่ คนคือบ่อยากได้แต่ของพ่อกังคนคือกันหนีหน้าหนีตาเนี่ย
เลยของพ่อกัน
นี่ย่าแต๋วเปิดอยู่นี่
เอามาตุ๊กเนี่ย
ย่าตุ๊กเป็นคนได้
ได้โอ้
โอ้ยยาตุ๊กได้กินเบียร์เนาะเบิ่งส่ง
อันนี้ของพี่อ๋อยกล่องใหญ่
เอาเดี๋ยวมา
ว้าวลำไยในกระเป๋า สวย เหรอ TikTok ไหมนี่ TikTok TikTok ไหมนี่ TikTok ไหมหลานสาวอ่ะ ให้จับแบบไม่กระพริบตาเลยของขวัญกล่องนี้ อะไรเนาะ
นี่นะ
โอ้ทองว้าว ได้ทอง ว้าย ไหนดูสิดูสิดูสิทองยี่ลี
เป็นอย่างเนาะ
ได้ทองเหรอ ว้าว
ได้มันมา
ว้าว พี่น้อง โอ้ยของยาตุ๊ก เอาเปียเปียทำคลิปต่ออันนี้ต่อ
ตัดสั้นๆไปให้แม่นะ
ของย่าตุ๊กนะนี่นะของย่าตุ๊ก
หลังได้ขนม
ว้ายได้ทอง50 ตังค์นะลูก
2 บาทจ้า2 บาทจ้า
2 บาทได้ทอง2 บาทย่าตุ๊กได้ทอง2 บาท สุดยอดสุดยอด
ไม่ต่อยได้ยังก็ว่ากัน
มันมีข้างในมันมีข้างในยา
มีข้างล่างอีกมาย่าทำต่อ
เดี๋ยวของพ่อกันยังไม่หมดยังมีอีก
กินมามา
ดูชั้นล่างดูชั้นล่าง
ได้ทอง2
มีอีกมีอีก
มีอีก
ว้าว
คุ้มค่า
มีแน่บำรุงมีแน่บำรุง สุดยอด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 
เสียงดังเลย
ของมักยาตุกพอดีเลยโอ้มีแนวบำรุงพร้อม สุดยอดสุดยอด สุดยอดคุ้มค่าคุ้มค่า อ๋อของพี่อ๋อยอ๋อของพี่อ๋อยได้โต๊ะโอ้ยพอดีเลยให้ร้านไม่แต่เรียนหนังสือ อ้าวของแม่ใหญ่
เตาของเตา
อ๋อของน้องเต๋าได้กล่องใส่อาหารกับ น้ำยาล้างจาน ว้าวขนมเยอะเลย อันนี้ของใครลูกพี่เปียว
แม่จ๋าจ้ะ
อ๋อของแม่จ๋าของแม่จ๋าขนม
อันนี้ของป้าใหญ่จ้ะ
ของป้าใหญ่ของป้าใหญ่ได้ขนม
ป้าใหญ่ขึ้น
อันนี้ของย่าตุ๊ก โอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากเลย
ป้าใหญ่บ่ได้กล้องนี่
คือกองไงก็มูได้หลายก็มูเลย
กิจกรรมจับสลากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะคะ สนุกสนานมากเลยเดี๋ยวปีหน้าเราทำใหม่เนาะ ดีใจกันทั่วหน้าทั่วตาเลย ของย่าตุ๊กได้ทอง2 บาทได้ทอง2 บาท ได้ทอง2 บาทนะคะ ได้ทอง2 บาท ดีใจมากมากๆเลยย่าตุ๊ก
นะเฮ็ดแบบนี้นะฮักดีเนาะ
ตื่นเต้นเนี่ยได้รุ่นเนี่ยนะ
แรกว่าได้ทองดีนะไปขึ้นไปทองนะ
โอ้ยนึกว่าท้องออกเลย
ทองออกแล้ว
เดี๋ยวแม่มาให้แกะเดี๋ยว
และกองผู้ใดยังบ่แก่
ขอบคุณหลานผู้ให้ทองกับย่า2 บาทนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะคะ
ไปใส่
คลิปนี้ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนานเฮฮาค่ะ เป็นกิจกรรมสนุกสนานเล็กๆน้อยๆ
โตหน่อยให้กัปตันเนี่ย